เป็นคนใหม่เลยได้พ yeah. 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 ี่น uh ้องเลยโมเมนต์หมดคนเดิมเลยได้หมดคนใหม่แมนเบาๆยังแมนแบหลังจากเคยว่าวต้องการนำแห้งแห้งเด็กเดียวนี่หอบไปอยากว่าได้หมดเนาะหมดคนเย็บข้อกันว่าวแดกหน่อยเนาะเป็นหมดคนคนใหม่เพราะว่าคนเก่าเนี่ยสีเบาลายคนใหม่นี่ก็ไฟแบบเราย่อมเปลี่ยนย่อมแปลงเลยนะเบิร์น ย่อมเปลี่ยนย่อมแปลงอย่างนีส้สวัสดีและสบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีคือเก่าพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาเลยหมดอยู่ที่เทียงหายเทียงนาหรือว่าเฮือนเก่าเพ่นนอะไรพี่น้องเนาะกับทางพอตูพันกับในห้ทางลูกเนาะเพราะว่าเทียงกับบุรีมีลังคาดอกพี่น้องเลยเนาะเทียงกับคือเฮือนพันอะไรตะกี้ทางพอตูเพันป่วยแล้วกับลูกเต้าค่ะเอาเมื่ออยู่เฮือนกกเฮือนเข้าอะไรพี่น้องเนาะกับพันอยู่นี้เมื่อก่อนเนาะ,นะแต่ปัจจุบันนีเพันกับแต่อยู่พูดแหละนอนห้องน้ำ hà lẽ phi nông nõng nó. thằng huyên phơn cả, mì vô mất chi lôm ở đây cả bồ hủ phi nó nõng, mận hặc mận thề mất lệp phi nông nõng, nó. đây này, cả, chỉ phải bừng, phải xôm nông cản nó, người một phi nông nõng, nó. à, phải bừng cả lưới, để một cặp ho choi phi nông, nhiều đấy còn thấy khi nào bạn thả cái mình non sum quá oh phải nào anh muốn cái đó họ đang muốn đó Hãy đi đá. ยังเก็บข้ออยู่บ่กถ้าเก็บข้ออยากกินสมร่าได้มันสิเท่าได้มันสิซอยมบันเท่าเอออายใหญ่คนหนึ่งนะแล้วเป็นฟาแฝดกันไปหมดขอยาทำที่อยู่ในเฮือนนะคือคืออยากคือกันค่อยเบิ่งกิดว่าคนเดียวกันตะกี้อายใหญ่บ่กผู้นั้นคือว่าันไหนนะอายใหญ่ก็คือไอ้เอ๊ะเนาะผู้นั้นน่องผู้นี้อีกบ่คืออายผู้นี้อายนีอเป็นน้องอ๋อ อยู่ในเอื้อนนะผู้หนึ่งเลยแต่ว่าเราบุคคลว้าน้ำไผยเนาะคนละพอแต่แห่เดียวกันเออผู้นั้นนะหนอลูกพีกองแม่เดียวกอ๋ออันนี้พอเดียวแม่เดียวกันครับคือได้หมดทีเออลูกพวกไอ้เนาะก็เจ้าเนาะเลย็ดยแม่เดียวกันคนละพอที่สุดเบะเบะไพ่เบะชิงเจ้าบ่เบะอันเพื่อนป่านเนี่ยปะ เดี๋ยวมากินมะขามขามหวานเน้่ต้นนี้ขากลางเนี่ยเหวานนี่กินหวานพันใหญ่เลยแบะเนาะอ่ะปเป็นเถื่อที่สองเนาะมาเนาขาม้าฮอดปอนเปินดูเปินเศ้าเทียงไห่เทียงหน้ากรแมนเทียงหน้าันแหลไปนอนในสวอย่างน้เพื่อนบ่เพื่อนโกเกินเข้ากี้ต่กอน ขันคอยว่าว่าเฮื่อนห้างนี่สี่ห้างอยู่บริเวณหมดเนาะคือห้างเนาะโยบารมีนางคงนังคาเนาะแต่ห้างคือแบบนั้นนะคือว่าอันเนี้ยสมมติว่ามัางลงมากอะไ้ตัดชิ้นส่วนตัวใดมันปวกกินก็ตัดออกให้โตนะบัดนี้แต่ว่าไม่ข่ายังไล่ไม่ข่าในเขาเบิ่งมุงนี่พายนี่พายนั่นเพิ่นเออกน้ำในแล้วพาย แต่ว่าเาเห็ดน้อยกว่าเก่าสมะมุว่าหมางลงเนาะสองห้องนด้เนาะเถิ้งโบยังสองห้องได้น้องเนาะเคยสามเนาะอันนี้ว่าเผื่อหลายๆคนเนาะ FC ภุรักผู้ใหญ่ซะเผื่อหลายๆสองเหมือนเด้ออ่าคือตอนนี้ทุกเจ้าสองคนนี่ว่าขอโทษเนาะต่อผู้รักผู้ใหญ่แล้วก็ FC ขอย่อมเปลี่ยนยอมแปลงเนาะ แล้วก็สิปรับโตแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่ผ่านมาแบบว่าผิดพลาดสิ่งใดก็น,น่ยังให้เอฟซีผู้ใหญ่จะดีจะบุญเพอ่์อน,นี่ให้อภัยเนาะอ่าเลยคือสุมเจ้านี่ก็สิอยู่น้ำกันเลยก็สู่ชนไปน้ำกันอีกนะพี่น้องเลยแต่ว่ามันก็คืออย่างที่หูอะไรเนาะเราอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองนั่นนี่นะอย่างดีเราก็เป็นเคยเนั่นนี่พี่น้องเลยมันก็ต้อง แบบว่าคนมันหูร้ายเลยะนะแบบมาอยู่ในบ้านมันหูร้ายอยู่แล้วนอกจากเขาจะอยู่ทงไห้ทงหน้ากลางหขกลางป่าน่ยนีนะบมมมผู้ไปสอไปสนน้ำเฮ้าต้องได้เห็ดตามที่ตามคล้องบ้านนี้ถ้าเกิดร,รักผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเขามาเปิ่งมาชมเนาะอยากสวยเ,เรือหรือว่าส่งเสริมกระเจ้านี่นะสนับสนุนเห็ดกระตุกกระต๊อบให้หรือว่าสีซอยเรือเรื่องสมทบซื่อจักตัดไม้ไปลงเตานี่ยนี่พอให้เพลินได้เงินก่อน แบลว่าเอามาเห็ดหีเห็ดคลองฮะนะก็ได้คือการเดินพี่น้องตามกำลังศรัทธาของภูรักผูู้ใหญ่เนาะถ้าเกิดที่ซอยแบลว่าเขาเห็ดตูเห็ดพามสองแซมบอนดูบอนเศร้าให้มันนะ้าแน่นกว่านี้ก็คือต้องได้มากตัวน,นี้ลงมาแล้วก็เครื่องมันตัวได้สีใสได้เนาะบาวอย่างเนาะเอามาเห็ดเนาะชันใ <All right. S 2> <อ>ด้ไหมตัวคือวัวกันนหมแมนแมนมอืมเอามาเห็ดพีน้องเลยตัวได้เห็ดวัวได้ก็ก็สีไปเห็ด ในได้กันแล้วเรไปซูมไพบอกผูไปจุดเตาไปแล้วผูจุดเตาฮนาตัวมันใส่บัได้มันดอกมันยังไไรกัดิจะคื้น,น่นน,นัอนและพี่น้องเลยฮาว่าเนาะนีเอฟซี FC เพิ่นเขาเมด้วยว่า,า,า,าเพื่นอยากเพนสนับสนุนยูเยื่อนอกีนมาขาข่้นว่าซสมเจา้าแปลว่ายอมเปลี่ยนยอมแปลงบเป็น,ปน,ปนกุนีิผ่านมาได้เลยหมดแต่เฮาวเบิ่งน ตั้งแต่เพื่อนมานี่ที่เขามาห้าสองหมื่นเลยหมดนี่เราก็เริ่มเป็นคนใหม่เลยได้พี่น้องเลยโมเมนหมดคนเดิมเลยได้หมดคนใหม่แม่นเบาเบายังแม่นเบื่อหลังจากเคยว่าว่าต้องการเอาแห้งแห้งเด็กเดียวนี่หอบไปอยากว่าอะไรหมดเนาะหมดคนเย็บข้อกันว่าแด้เด็กหน่อยเนาะเป็นหมดคนคนใหม่บพรว่าคนเก่าเนี่ยสียบเอาลายคนใหม่นี่ยบอกไปว่า เดี๋ยวเราย่ยเปลี่ยนยนีแปลงอย่างนีนะเบิ่งเยมเเปลี่ยนเแปลงอย่างนี้แมนยังเ่วันาไพ่แม่เจาบกไ่าน่งี้่ีูแหงยังม่ยมาขามือวอยอย่งเมิ่อไห่ว่าขาเจ้าก็แม่เฮียบ่ได้มีูแห้งอะ คืออย่างที่เห็นนั่นแหละว่าพ่อแม่กง็ง้อควายเพิ่นกม็มีอยู่ไม่แม่พ่อแม่ควายเพิ่นมี่ยงงอ,อยู่ปะเจ้าเนี่ยโบเลือยยังแหละมันบอกตายไปแล้วไม่ไง,งคือเรอเ<น>ะเบ้อไหนว่าหากินก็หากุ้งไผ่กุ้งม,มันไหนลูกเต้ามีกับลูกเต้ายืนแบบนี้นะคนดางนั้น ยังมียังเพิ่ um integer, มเด <c ười> ิมก็เพิ au, ่มเดิมก่อนไปกินน้ำก่อนไปกินน้ำบอกรินน้ำก่อนเดิมเมื่อไรไอ้โจยยังจะได้อันอันมังเทียงมังยังในเมื่อพงปฐาอนุญาตแล้วอ๋อที่าย่อยมังออกทีละหน่อยก่อนเนาะ พอมาอนีมีเงินเพ่นดีเนาะมั่งมาได้เนาะเพ่นดีะม,นะมินดับกะเมดินดับม่งมาหนีดับเลยเลยได,ไดมม้มัง่งออกคือมั่งนี่มั่งออกบานเดียวเลยบอกคือว่านเนี่ยไงลงหมดเ,เลยเนาะเดี๋ยวชุม้าวชินอนใช้บา้านนอนดูดินบออ้อเคยนะ<อ>นอนอยู่บ่นอนอยู่ดินเคยอยู่บ่ bèt ăn ỏi ăn eo này,เคย ăn ở bảo tam phạ ỏi, tam thừa ở đảo này. Ồ. mình nó. theo này có miếng hòm nhang tao. tao, nó. เอาให้กันน่องแบบนี้แล้วที่แรกสุข,ข้อ,อยตะกี้กับอยู่หน้าเอื่อยใช้ล่าอยู่หน่วยนั้นหน่วยนี้ของผู้นี้หน่วยนี้ของผู้นั้นเฮ็ดเถื่อกับผู้หนึ่งไปเวียกกัให้ผู้หนึ่งเบิ่งทะมา,าใช้กันเอื่อยน,น้องไปถามแล้วนะหม่ ตังกองไเลยผนมาเิเนาะไปเกลือแบบบองไพ่กะแบยักษ์ฉันคอยเข้าไปแมนจะไปกวนทั่วทั้งุ่มปิดี่ถอดแห่งอย่างเี้ยำมาำมาเลยแม่งแล้วเยอะตงไงน่ยกยหมดเลยเป็นเสีาๆเนาะมีความนักใจเรื่องใดเอ้ย บบนเอนาโอ้นอนเถียงใหม่เห็ดหเมียบวชบายสามไอจอยเนี่ยมือไอต่างบอกว่ามือมือมือมานอนมือแดงไรก้งอยู่บ่ผาตังไรก้างปะนอนเอืม นี่แหละพี่น้องไงเนาะมีแต่ว่าคือเราถือเอฟซีในเมือทุกคนในทีบัลผิดพลาดได้อโคกาสได้ก็ทางู้รักผู้ใหญ่อ่าเพราะว่าในตอนนั้นตอนที่เราว่าวนั้นบางเือบางทีงทกับเอฟซีว่าเราคือโคไปแล้วโอกาสอ่าในตอนนั้นว่าอยนะ่างๆว่าเรายังนั่นอยู่พี่น้องไยเนาะยังโมกมีสติวันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนแล้วเรา,เ theo, เรามา เปลี่ยนตัว jogo, เองเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้เอ้น้องเราก็บอกหลายคนแล้บ้านนี้นะต้องอจอยแล้วก็มีไม่เด็ดบอยงานชาเนาอจอยเนาะไม่เด็ดในบอกเมียบอกยางไน่แหละก็คือสีน <c loo> ั่นบ้านนี้เป็นขบเป็นครัวในเมือมันเป็นกูเป็นคิีงได้เขากับฟาการฉ่างกันซาเบิ่์งอะไรบ้านเมืองหมูเห็ดนวไรกะเนื้เสียหาวิธีหาเงินหาคำนี่าหละเบิรงแต่ว่า บพรยงว่ายังคิดอยู่ทางผูภรักผู้ใหญ่สมมติว่าเพิ่นชิดป้าชิดปอยด้นี่จะบ่มีหรอกพี่น้องไงเนาะบางเขตบางครอบครัวเนี่ยคือว่าแห้งหุ่นแห้งกว่านี่ก็คือยังเงินเพิ่นยังให้อภัยนะพี่น้องว่ามันมันมีหลายเขตที่ผ่านมาแล้วพี่น้องไงเนาะแต่ว่าในเมื่อเขาเขาเห็ดผิษนะเขายอมรับผิษนะเขาแก้ไขปัญหาแต่ว่าเขากับบุหงายู่เฉยสมมติว่าสิทถาแต่ทาง รักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยนี่ก็เป็นไปบ่ได้คือเคยเวนะ้าวเนี่ยที่ผ่านมาเนาะที่ผ่านมากะเพิน่นสมมติว่าเพิ่นเว้านี่กับ่ได้ว่าสิได้ด้วได้เงินนําเพิ่นเนาะยังคือทางเงินเบาเยียงได้เข้าไปอ่าแทกดินแทะโลนให้ทางประตูเล่าอย่างนี้นพี่น,อน,นอ้องเนาะเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดให้เอาแทกเราก็ต้องแทกให้เพิ่นเบิเนน่งเพิ่นเสนอมาเนาเพียงเนาะ ้องเห็ดหนะ้เป็นเห็นแต่ว่าในวามคิดนะลมกันนะนนะแบบว่าอยู่พี่เนะาะลองเห็ดลองหาบางกอนเอนาะลองเห็ดลองหาลองเห็ดหายเห็ดหนาพอมีบางเห็ด,เห,ดหเห็ดหายเห็ดนากินนำกันได้ํำได้ก็กินกันปั้นกันเห็นอรอ ขางหมก็รายกรมีมมีอย่างที่เพิ่มเติมบ่ีนมี้ยังกระทำเพิ่นกระทำน้ทีมงานเด้เหนาะเพราะว่าเราก็อยู่น้ำกัน บนอันนั้นเลยกับอยู่เงอนพ่อเงอนอย่างเราขอกรบียดจักคุ้มบ่าวแล้วมีแต่ว่าให้เราสู่เบิ่งก่อนเนาะกัะเบียหมดจักอ่าตั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวทั้งพลัดพลุยเพิ่นเบิ่งไหนเพิ่นชีพิจารณาเองพี่น้องไงเนาะเพิ่งยังยังยังมีบ่ยังเชื่อว่ายังมีอยู่หรอกคนที่ว่าจะสงสารเขาให้อภัยเราเนาะให้อภัยเราอ่าบุรุษพี่น้องไงเนาะบุรุษอาจจะว่าบ่ได้เนาะก็มีอะไรคะแนนเรา บางขมินบางยางพ่นกันยังมีอยู่เ้คอมิ่นที่สงสารเพราะทั้งหมดเราวก็นั้นแม่นอันบวกกันนันคนเฮามันต้องมีช่องย่างช่องสีอยู่ได้เนาะมีมือได้กระลำขาวเนาะนั่นนั่นอยู่แล้วต้องให้อภัยกันแม่นบ่แม่นแล้ว่แล้วกเดี๋ยวเฮามาถ้าเฮามามือหนามือในสมมติว่านั่นก็อาจจะได้เห็นเราเห็นเวียยเห็นยางพี่น้องเห็นเราทาย ถ่ายเราเห็ดเวียกเรามั่งเทียงมั่งอยังมีสมมติว่ามือนี้นะเห็ดเห็ดยังมาไล่อยู่แล้วพี่าาน้องเนาะเธอเขามาจับซอยเห็ดทานเห็ดน,น,นี่เนาะทำอะไรใช่ไห้เราไปให้ทานกับเตาทานไอเราอัดเลยให้ซอยกันสมมติว่า,ววาเจ้ายังไม่ได้เห็ดยังกับมิตรบาไปให้ช่วยเพื่อนทันได้ก่อนเนะ <Yeah. S 1> าะเให้ซอยเห็ดเห็ดซอยเห็ดยังเพื่อนทันได้ก่อนซทำเฮาม, <c oughs> มีนั่นเดิอย่าเราแล้วผูว้กับลังเกื่อเราอยู่ในโลกภายในเรา เราอยู่แต่ในเฮือนเราเราบ่งู้ได้ว่าลูกเต่าสิไปเอาไม้มาจะใช้หาวิธีไร่เห็ดอ่าเราไปชายบได้แม่นเราไปใช้บ่ไดไ้อัะนะนั้นเราบอก็มีส่วนถือแต่ว่าส่<อ>วนที่มันบ่ถึงก,ก็มีแล้วก็เฮาผู้เป็นลูกนี่แนวไรเฮาสิแสวงหาการหาเงินว่าซั่นซะแนวไรเฮาสิบ่เป็นโทษเป็นหนี้แล้วญาติลูกไปเอาไม้ผู้อื่นแล้วเป็นโทษนะแมนแมนแมนความห่วงความห่วงใยของพ่อของแม่อันน่ะแม่บอกเบาเพียงแม่นแล้วเนาะ คือชุมข่อยตะกี้นะแต่ชุกข่อยเฮ็ดนั่นอ่ามีไม้น้ำหน้าพะให้สมมติว่าเขาซี่ใช้ต้นนี่สอง,งเซนสามเซนห้าเบิ่งเก้า่าเฮาไล่นี่เป็นซื้อโดไเลอ่าซื้อบางเถื่อกระพู้ใดเข้าใจดีกับบ้านเฮาขายทานในเฮากะเอาเงินไปให้เขาแบบนี้นะเมาซื้อไปก้นนาเขาบุมีไม้ป่าได้ใช่บุมีป่ามียังซื้อเป็นโอนอมัอยู่บ้านเจา้าของเนาะ ไม่ซื้อแอ้ขายไม่ซื้อแอร์โอ้ยแอ้์แป๊ดมันให้คนต่อที่มันให้คนที่ต่อมันนะต่อต่อมันคนเราได้ขันคนได้มันดูกับคนแล้วขัน่ยมันเมื่อยตัวนะขันเป็นไเอาไม่อนให้ต่างว่าง่ายกับอะไห้ดึงนะผึกผึกกอะเห็ดกับเปืือกกับน่องแบบว่าเห็ดเป็นของตัวเองเพราะว่าท่านที่เขาอะพอจอยไปเห็ดตะกี้มันไม่ได้แบบนี้โมเมนต์จับบอลค้นระแบิดได้ปะ คนระแบบได้ทานที่เตาทานที่เราไปเห็ดน่นะเอาออกมาแบบบริมอดได้ชุมชาวเาเนาะมันคือเอาได้มีมันเป็นเล็บมีเล็บก็เขาเห็ดทานเนี่ยทานขาวนะทานอันไม้ชงเขาเอินทานทานอัดทานหินนั่นบ่มันคนระเลยได้ทานเขาว่าเขาชง ออเนาะส่งองค์น้องยังคืออยู่ไทยนะคอยไปเห็นคือแขก่ายดินจีนี่บัดเอาไปนั่นใส่ในนั่นบิดใส่ก้อนหนึ่งนี่กินหมูกระทะอันจนเบิดยังไม่ได้เติมทานดังแล้วน่นติดไม่ยังผมเคยเห็นเถื่อฮะผมเคยเห็นบ่ไอกเพราะทานเขาเห็นอาร์ตเอทานไปจังเขาเอินอยู่ไทยนะบดเขาองเกียวยังไม่เคยเห็นทานแดงบ่มันไม่ได้ลุกมันไม่ได้ลุกแห้งนะแต่มันสิหุงอยู่ฮะเขาใส่เขาใส่สิประมาณสองก้อนนี่กลาว่าเจ้าเขาไปกิน อันบูเพ่ห่านชาบูเนาะเจ้าเข้าไปนี่คือว่าจบนั่นหน่อคือว่าอิ่มแน่เผื่อประทานสองก้อนนะขอดไปจะด้วยขึ้นไปเลยแม่นบอกแม่นแล้วเฮาเคยเห็นแน่จังเบาเนาะมีบ่่เคยเห็นเหรอว่าบได้เอ็นประจักษ์แม่จักครับท่านนี่อยัางนั้เพิ่นเดินนะแต่ว่าเพิ่นเอานี่แหละแต่เพิ่นไปอัดอัดอาจจะมีตัวปนในเฮากับโม้ะจะเจอยทางไหนมันอยู่พี่นี่เกิ เมื่อวานเราก็ก่หวันนี่เรากายอยู่ตรงกลางฮนชุกข่อยรอดขึ้นทึงมาทึงฮะจริงจริงเรคันได้อยู่วางนี่ทางขึ้นอึ้งเลยเอหมดอึ้งเลยเดเจ็บคอแห้งปากไรขีดบอกบอกมาถือแล้วเกันเลยเจ้าของก็เจ็บคออีกว่าสันดูดก็แลมร้ายประจักรเลยเจ็บคอไปหมดอือว่าสัน ไม่ได้กินนะก็ลงกระเลมก็แอบเจ้าอันต้องกินยาทิพฟี่เด้อยคอยกับทางคุณญ่เพันเน้นนำมาแหละมือนั้นนะทางเมย์พันเน้นนำมาว่าเวียงต้องกินยาทิพฟี่ติดต่อกันสามสี่วันว่ะเชียงเจ้าจิกลับขึ้นมาเลยเพขึนแม่นข้อมูลขึนว่ากินปลาคาร์มเลย